ปรากฏว่าณวันนี้นะฮะคนในวันเกิดดีเจมะตูม มีคนพูดว่าคนถามฉันทั้งวันสรุปแล้วดาราที่ไปร่วมงานวันเกิดมะตูม
อืม
เป็นใคร
อุ้ย
เขาบอกชื่อเยลลี่
อักษรย่อไง
ยังไงคะหนู
อ่ะต้องหน่อยช่วงนี้เป็นแจ็คอักษรย่อ
แจ็คอักษรย่อไหนเร็วๆกูคลายตะขาบไปมึงแล้ว
ไว้
อักษรย่อคืออะไรคะ
ใครตะขาบแล้วแม่เขาบอกมาว่า
คือเอาง่ายๆ
คือเขาพูดว่าอักษรย่อนะคะอันนี้จากข่าวเนาะข่าวลืออีกแล้วจ้าได้ข่าวมาว่ามีนักแสดงดังจากซีรีส์ฮอร์โมนเข้าร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมด้วย
อืม
ใบ้ให้ชื่อคล้ายเยลลี่หลากสี
อืม
ไปเดากันเองนะ ตามข่าวค่ะตามข่าว
นักแสดงจากซีรีส์ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
อืม
ชื่อคล้ายเยลลี่หลากสีก็ปีโป้งอะ
หลากสี
อุ้ย
ใช่ไหมลูก
ฮะ <laughs> ปีมะเสงหรือเปล่า
อ้าวก็จะชื่ออะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรก็ปีโป้ไม่ใช่เหรอเยลลี่
ปีอย่างอื่นไม่รู้ก็ก็ตาม
ไหนเปิดหน้าสิเป็นไงปีโป้ผู้หญิงผู้ชาย
ตามข่าวไม่รู้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่อ่านแต่ข่าวเนี่ยไม่ได้ไปแต่งเรื่อง
ณตอนนี้ก็ต้องรอปีโป้ไหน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 ขอดูหน้าปีโป้
ข่าวเนี่ย ทีวีภู
ฮะ
อืม
ปีโป้เหรอ
อันนี้คือทีวีภูเขาลงล่าสุดก่อนเข้ารายการแฉว่าปีโป้
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้มีการแชร์ภาพนายแบบสามคน
ครับ
นายแบบสามคนที่บอกว่าอ้าวนายแบบสามคนไปรับงานวันเกิดเออคิดถึงงานวันเกิดกระเทยออกมา
อืม
ก็
<laughs> ไม่เคยไปไม่รู้ได้ไง
ไม่จะเล่าให้ฟังคือก็จะแบบว่า
จ้างเด็กมาสนุกสนานกันอืม
จ้างเด็กมา นี่นะฮะนี่ก็บอกว่านัดหมู่นายแบบออ่างฟอฟันบอใบไม้
อุ้ย
อืม
ขอใช้ชื่อว่าปาร์ตี้น้ำแข็งใส
อ่า
นะฮะปรากฏรูปเนี้ยที่เขาเอาไปลงกันอะอย่างที่เมื่อกี้เราเอารูป original มาแล้วฉันโชคดีฉันมีอยู่ในมือถือ
อ่าฮะ
ปาร์ตี้น้ำแข็งใสนี่คือว่าในเล่นเล่นอะไรยังไงคืออะไร
อืม ไม่ไม่เป็นจันดารางานน้ำแข็งรูปกัน
อ๋
น้ำหลังรูปอ่
อ่า น้ำแข็งรูป
อจันดาร
า
กันอ่า
า
นะฮะปรากฏว่าเนี่ย นายแบบเขาออกมาพูดนะครับสามนายแบบต้องใช้ว่านายแบบพวกนี้เป็นนายแบบเซ็กซี่
ครับ
นะครับ คือเขาพูดเลยครับว่าเออวันนี้คนแรกคุณอาม
ครับ
คุณอามอัครรัตน์
ออ่าง
นะฮะออามอัครรัตน์ก็คือ
ออ่างออ่าง
ออ่าง
ออ่าง อ่ะมีรูปเขาไหมลูกอามอัครรัตน์
ออ่าง ออ่าง
เปิดไปเลยเปิดไป
คนแรกออ่าง
คำถามคือจะจะอ่านออ่างทำไม
เฮ้ย เออทำไมออ่าง
อ่ะ สรุปเขาชื่ออาม
นายแบบออ่าง
ออ่าง
อาม อามอัครรัตน์นะฮะ ในที่สุดแล้วเอามาลง
อามก็อาม
ชื่อจริงด้วยเอา
อัครรัตน์นามสกุลรัชกิจวิการนคร
โอ้นามสกุลด้วยเอา
โอ้โห
เดี๋ยวโดนฟ้องกันจริงหรือเปล่า
ไหน คนนี้ สรุปเขาออกมาชี้แจง
ออกมาชี้เจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้ว
ณวันนี้ชี้แจงเขาออกมาชี้แจงว่าเพจความลับอะไรนั่นน่ะคุณเอารูปผมไปใช้เขียนข่าวผมมั่วออกมาใส่ร้ายคนอื่นเพื่ออะไรครับ
อืม อืม อืม
ขอความกรุณานะครับลบเถอะถือว่าผมบอกดีๆอย่าให้ต้องมีเรื่องกันเลยลบเถอะคุณรู้ดีว่าคุณเขียนข่าวมั่วๆออกมาเพื่ออะไรกันครับอันนี้คือนายแบบคนที่หนึ่งเขาพูดอย่างนี้
อืม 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 อ่า
อืม
นะครับจากนั้น มีนายแบบอักษรย่อ for fun
อุ้ย
อืม
for fun ก็ชื่อเฟรม
อุ้ย แล้วจะพูดอักษรย่อทำไมคะ
นะคนที่ชื่อเฟรมกฤตพัฒน์นะฮะนิ่มงามศรีเนี่ย
นั่น อ่าเปิดเผยตัวตนเลย
ก็บอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าโดนเบลอหน้า
ค่ะ
ครับ
โดนเบลอหน้าเขาก็โพสต์ผ่าน ไอ จี ของเขาเหมือนกัน
อืม
ล่าสุดเห็นข่าวตัวเองในทวิตงงมาก
อ่า
บอกได้เลยนะครับว่างงมากผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
อืม
หมายถึงว่าในข่าวเขียนว่ามีการไปปาร์ตี้เซ็กหมู่กัน
ปาร์ตี้อืม
นะฮะเขาบอกว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกล่าวหามาแบบนี้ได้ยังไงเอาหลักฐานมานะครับส่วนเจ้าของเพจผมฟ้องคุณได้นะครับไม่รู้ว่าจริงอย่าสร้างข่าวขึ้นมาเหงาหรอกครับเด็กถามหรือไม่มีคนคบนะฮะเลยชอบทำให้คนอื่นเขาเสียหายอ่ะนายแบบเขาบอกมีสามคน
อืม ครับ อืม คนที่สามคนที่สาม
คนที่เขาบอกนายแบบอักษรย่อบอใบไม้ชื่อบอส
บอส
บอสนะฮะเตถกรนะครับก็ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับว่าใน ไอ จี Story พร้อมแคปชั่น about fake news นะฮะ
อืม
ซึ่งได้ชี้แจงไปก็ข้อหนึ่งชีวิตนี้เขาไม่เคยเจอกับมะตูม
ครับ
หืมอืม ไม่เคยเจอมะตูม
เขาพูดเลยชีวิตนี้เขาไม่เคยเจอมะตูม
ครับ
สองข่าวสำคัญข้อมูลต้องแม่นยำคุณนึกจะสาบใครก็โพสต์รูปคนนั้นไม่ได้
อืม
วิกฤตโควิดมันส่งผลแย่ต่อทุกคนดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องมีนิสัยแย่สามอยากโพสต์มากมาถามได้คืออย่างน้อยให้เรารู้ว่า คุณกำลังโพสต์สิ่งนี้ถึงเรา
อืม
เราจะได้ยืนยันกับคุณตรงๆโดยไม่ต้องมาโพสต์เตือนแบบนี้
ครับ
โควิดอ่ะช่วยๆกันนะฮะ
อืม
ก็ทั้งหมดนายแบบทั้งสามคนที่เขาโดนวันนี้เขาเรียกว่าโดนหางเล่
ครับ
เออ
เขาออกมาหมดแล้ว
ซึ่งจริงๆมะตูมเขาก็ยืนยันอยู่แล้วว่างานวันเกิดของเขาเนี่ยไม่มีทั้งดาราแล้วก็ไม่มีเด็กเอ็นด้วยตรงนี้ก็ยืนยันด้วยเจ้าตัวเองแล้วเรียบร้อย
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้นายแบบออกมาพูดแล้วแสดงว่าวันนี้ทีวีพูก่อนเข้ารายการแฉเมื่อกี้ที่ที่เราถามคนถามฉันกันเยอะเหลือเกินสรุปแล้วนักร้องที่ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดมาตูมคือใคร
ครับ อืม
นะฮะวันนี้เขาก็บอกว่าอ่ะทางทีวีพู
ทีวีพูเขาบอกมาเมื่อกี้นี้ก็อักษรย่อเขาบอกว่าที่มีนักแสดงนะฮะที่เล่นอ่าซีรีส์ฮอร์โมนเนี่ยตามทีวีพูนะแล้วอักษรย่อก็คือเอยเป็นแบบว่าเยลลี่ไงเธอ
เขาบอกว่า
เยลลี่หลากสี
เยลลี่หลากสีไง
อืม
เยลลี่หลากสีแต่ไม่บอกชื่อ
อืม
ฮะ
แต่เมื่อกี้
ก็ปีโป้
เออ
นะฮะ